สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Toyota Hilux Vigo ตัวแคปเตี้ยอีกคันนะคะ คันนี้จะได้ปีสูงหน่อยเป็นปี 09 ค่ะ เครื่อง 2.5 เป็นตัว J ไฟฟ้านะคะ หนูเอารถออกมารีวิวทีไรฝนตกทุกทีนะคะ เมื่อกี้มันยังไม่ตกเลย เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันกันดีกว่านะคะ ก่อนที่ฝนจะตกแรงกว่านี้ ได้สีบรอนซ์เงินสวยนะคะ มาดูสภาพด้านหน้านะคะ ไฟหน้าสภาพดี ไฟตัดหมอกพร้อมนะคะ กระจังหน้าสวยไม่มีแตกร้าวค่ะด้านหน้า ไฟฝั่งนี้ก็สภาพดีนะคะ สีจะมีร่องรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะ ด้านหน้าประมาณนี้นะคะ ทะเบียนได้ทะเบียนโคราชนะคะ ตรงนี้นี่มีตำหนินะคะ สีสันฝากระโปรง สีสันสวยงาม แต่จะเห็นรอยลักยิ้มหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่จะเห็นรอยลักยิ้มหน่อย อันนี้ฝากระโปรงเป็นสีเดิมนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าขายตามสภาพนะคะ สภาพกระจกอยู่ในสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ แล้วก็ภาษีขาดไปเมื่อ 24 กรกฎาคม 68 ขาดเดือนนะคะ เดี๋ยวดูสีสันด้านข้างค่ะ มีลักยิ้มตรงนี้อีกหนึ่งจุด จะมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะคะ ด้านข้างก็สีสันสวยงามค่ะ สภาพแม็กนะคะ แม็กโตโยต้า ยางของ Maxxis นะคะ ปี 22 เดี๋ยวนะคะ ปี 22 ค่ะ ขอบ 16 นะคะ สภาพยาง สภาพโอเคนะคะ แชททรงแชทซีสวย ฝนมันไล่หนูอีกแล้ว เดี๋ยวหนูเอารถเข้าข้างในก่อนแป๊บนึง ตกมากวนหนูเห็นไหม เดี๋ยวบีมขอเช็ดรถอีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาแล้วนะคะ หลังจากฝนมันตกใส่เมื่อกี้นะคะ ดูสีสันด้านหลังอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ รอยองค์รอยอาร์คนี่ยังอยู่ครบนะคะ ฝั่งนี้สีเดิมๆนะคะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในก็จะเป็นโทนเทานะคะ ตัวสวยนะคะ ผ้าตรงนี้ตึงๆเลย ด้านในเบาะเบอะเป็นแบบผ้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ คอนโซลค่ะ คอนโซลสวยนะคะ ได้สีดำ มีที่หุ้มพวงมาลัยมาให้เป็นหนังด้วยนะคะ ได้จอนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เกียร์ธรรมดา 5 speed 5 เกียร์ คอนโซลด้านหน้า นี่สภาพดีนะคะ อันนี้เอามาติดทำไม อาจจะมีรอยแตกไหมหรืออย่างไร ใช่ มีรอยแตกจริงด้วย เอามากลบรอยแตกนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ นี่ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ สปริงไม่มีปัญหา ด้านล่างช่องเก็บของใช้งานปกติ อันนี้มีสำเนาหน้าเล่มนี่เป็นพรบ ช่องเก็บของตรงกลางนี่ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ดูด้านบนนะคะ มีกระเป๋ากระปู แบบวงแบบใหม่ด้วยนะคะสองฝั่ง มี ร่องรอยการเจิมมานะคะคันนี้ เยอะหน่อยนิดนึง ด้านหลังก็สภาพดีสะอาดดีนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังค่ะ เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็พนักพิงไม่มีฉีกขาดนะคะ ด้านหลังไม่มีตีตรงตีตู้มา ได้เดิมๆนะคะ ดูลายข้างค่ะ นี่ ลายข้างสวยนะคะน็อตด้านหน้า ไม่ขยับนะคะ เดี๋ยวดูลายอาร์ค ไล่ไปนะคะด้านข้างไปด้านบน ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมแสงเยอะหน่อยนี่นะคะรอยอาร์ค ไล่ไปด้านข้างนะคะ อาร์คเดิมชัดๆนะคะรถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะ มาดูด้านหลังกันต่อนะคะสภาพแม็กไลเนอร์มีร่องรอยการเจาะรูนะคะแต่ว่าเขาเอาซิลิโคน ปิดไว้นะคะน่าจะเคยใส่คอกหรือใส่หลังคามานะคะ ดูสภาพกระบะท้ายค่ะ ปึ๊บ สภาพโดยรวมสีสันสวยงาม ไฟไม่มีแตกนะคะสองฝั่ง กันชนท้ายสภาพดีนะคะ ได้กล้องหลังมาหนึ่งตัวด้วยนะคะ ช่วงล่างแนบ5แผ่นนะคะเดิมๆโรงงานนะคะ นี่ยางอะไหล่พร้อมใช้งาน1เส้นค่ะ มาดูสภาพด้านหลังนะคะ รอยอาร์คนะคะไล่มาด้านบน น็อตเนิร์ดไม่ขยับนะคะตอก AR ฝั่งนี้ไล่มานะคะรอยอาร์คเส้นลายซิลิโคนนะคะ วงกลมคมกริบเลยแล้วก็ตอก AL อยู่ครบนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์โดยรวมสวยนะคะใช้ต่อได้ยาวๆค่ะ มาดูสีสันฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้มีเก็บสีมานะคะเพราะว่าจับแล้วสากมือนิดนึงก็น่าจะมีโปะสีมาหน่อยนะคะเก็บเพื่อความสวยงามนะคะ มาดูด้านในฝั่งคนขับนะคะ แผงประตูผ้าตึงๆนะคะ กระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาเทสดู ทดสอบกันดูหน่อย เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 166,000 กว่ากิโลค่ะ เทสระบบกระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงนะคะ กระจกก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ ก็ขึ้น ขึ้นลงปกตินะคะ เดี๋ยวดูรอยน็อตด้านหน้า ไม่ขยับนะคะ แกะดูรอยอาร์คค่ะ ปึ๊บ นี่ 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 ไล่ไปนะคะ อาร์คสวยชัดเดิมโรงงานนะคะ โอเคนะคะ ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้เป็นเสียบ AUX แต่บีมไม่ได้มีสายมา test ให้นะคะ หรือจะเสียบ USB ก็ได้นะคะ หรือจะใส่การ์ดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านิดนึงนะคะ รอยบุบฝั่งนี้ รอยลักยิ้มนิดนึงนะคะ ดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ เครื่องเป็นเครื่อง 2.5 D4D นะคะ เครื่องเดินเรียบดีนะคะ เดี๋ยววะ รถไม่มีควันไม่มีไอนะคะฝนเริ่มปล่อยลงมาแล้ว น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะคะ ท้ายข้าง คมชัดนะคะ เดิมๆสติ๊กเกอร์มอกเพจเรียบกริบนะคะปี09ดูด้านหน้านะคะวงกลมคมกริบเลยขอบ L นะคะสติ๊กเกอร์วงกลม รอยองรอยอาร์คนะคะเลขหน้าจาน กองอาร์คนะคะ กล้องสวยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับ คานด้านหน้าไม่มีเบี้ยวนะคะ แผ่นกรองรถอยู่ครบนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงไม่เดิมโตโยต้าค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวแคปเตี้ยอีกคันหนึ่งปี09นะคะ ตัว J ไฟฟ้า ราคาเปิดนะคะ อยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ดูรถได้ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวบินไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ